สวัสดีด้วยค่ะพี่น้องพอพอพี่น้องทั้งช่องฮักนะสวีเดนกับมาดามหน่อยค่ะพี่น้องค่ะเช้าเช้าเวลากาแฟมานั่งบอกไปแบกกับพี่น้องคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะหยิบยกประเด็นดังที่สังคมสนใจเอามาวิเคราะห์วิจารณ์นำเสนอขยายตามสไตล์มาดามหน่อยล่ะค่ะพี่น้องคะเป็นข่าวมาเหนือเมฆอย่างที่เราพูดถึงค่ะพี่น้องคะเป็นข่าวเป็นข่าว อันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าติดตามค่ะพี่น้องในกรณีทนายใหม่แต่งตั้งทนายใหม่นี่แหละค่ะพี่น้องคะเป็นข่าวมาเหนือเมฆตั้งทนายใหม่เฉพาะจำเลยที่หนึ่งเป็นการที่วางแผนแผนสูงจงใจลอยแพมีนัยยะอะไรหรือเปล่านั่นแหละค่ะพี่น้องคะหยิบยกประเด็น ที่ผู้คนติดตามกันอยู่แล้วก็เป็นสิ่งที่ถ้าเป็นเรื่องเป็นราวจริงๆถ้าเป็นข่าวตามที่มีเพจใหญ่มีการโพสต์ลงมาสองเพจสามเพจใหญ่ๆล่ะค่ะพี่น้องคะมีการโพสต์ลงมาเป็นที่น่าเอามาเป็นข่าวมาขยายเดี๋ยวเรามาเล่าสู่กันฟังแล้วกันว่าเป็นจริงหรือเป็นปลอมหรืออะไรอย่างไรเราก็มาดูกันกับพี่น้องค่ะ สืบเนื่องมาจากจำเลยอย่างที่เรารู้กันจำเลยวันก่อนก็ได้มีแอบเงียบแอบย่องไปอย่างนี้แล้วกันไปที่ศาลก็ทุกคนก็คิดว่าคงจะไปเป็นการยื่นแต่งตั้งทนายใหม่นั่นแหละค่ะพี่น้องคะแต่ก็ยังไม่มีใครเห็นเอกสารยืนยันจริงว่าได้ไปจริงตามนั้นหรือเปล่าแล้วก็วันนี้ก็มีการเดินทางไปอีกนั่นคือเป็นสิ่งที่สิ่งสิ่งที่น่าสงสัยน่าสงสัยที่เราติดตามข่าวอยู่ว่าเอ๊ะจะเป็นอะไรอย่างไรจวบเหมาะกับวันที่สิบเอ็ดเป็นวันแข็งเป็นวันนู่นวันนี้หรือเปล่าทำให้จำเลยไปในวันนั้นเราก็ว่าไปมิสเตอร์ไซพลได้เดินทางไปที่ศาลอย่างที่เราเป็นข่าวกันตามข่าวกันนั่นแหละค่ะพี่น้องคะแต่ต่อมาณวันนี้ก็มีข่าวออกมาจากเพจดังจากเพจดังมีการโพสต์ลงถือว่ายาวเหมือนกันล่ะค่ะพี่น้องคะสองเพจสามเพจใหญ่ๆที่เราติดตามข่าวของทางเพจอยู่เขาก็เอามาตรงนี้เอามาเป็นข่าวเอามาให้เราทำมาดำหน่อยก็เลยใช้คำว่ามาเหนือเมฆนั่นแหละค่ะเป็นเพราะว่าอะไรครับพี่น้องคะได้ข่าวมาว่าอันนี้ข่าวนะคะพี่น้องคะข่าวจากทางเพจก็เพจใหญ่เขามีการโพสต์ลงมาอย่างที่เรารู้กันติดตามกันอยู่เขาบอกว่าในสิ่งที่ ทางจำเลยที่หนึ่งจำเลยที่หนึ่งก็คือมิสเตอร์สายพลนั่นแหละค่ะพี่น้องคะมิสเตอร์สายพลมีการไปยื่นแต่งตั้งทนายแต่เอ๊ะเห็นบอกว่าไปแต่งตั้งทนายเฉพาะให้จำเลยที่หนึ่งก็คือให้ตัวเองเท่านั้นโดยที่ไม่ได้เปลี่ยนโดยที่ไม่ได้ยื่นถอนทนายหรือไม่ก็ไม่ได้แต่งตั้งทนายใหม่เพื่อที่จะไป ว่าความว่าคดีให้พ่วงไปถึงจำเลยที่สองอย่างที่เรา ติดตามข่าวกันล่ะค่ะพี่น้องค่ะมันก็เลยทำเป็นการสงสัยเอ๊ะอะไรอย่างไรมีแผนสูงอะไรมาเหนือเมฆโดยที่เราคาดคิดไม่ถึงหรือว่าจะเป็นแผนหรือก็เป็นการจงใจหรือไม่ก็มีการลอยแพหรือไม่ก็มีนัยยะอะไรนั่นแหละค่ะพี่น้องคะเป็นเพราะว่าค่ะพี่น้องคะเพราะว่าการถอดถอนทนายก็อย่างที่บอกเริ่มมันเริ่มต้นตั้งแต่ที่ทนายชุดแรกมีความประสงค์บอกว่าจะถอนทนายไม่ทำคดีให้มิสเตอร์สายพลแล้วแล้วก็ข่าวตอนนั้นก็ออกมาบอกว่ามีการทำคดีฟรี หรือรับเงินน้อยโดยที่ไม่ได้เรียกร้องอะไรเป็นเพราะว่าเหตุผลที่บอกว่ามารับให้ตรงนั้นคิดว่าจะช่วยมิสเตอร์สายพล ดูเขาน่าสงสารไม่มีเงินไม่มีทองเท่าไหร่ประมาณนั้นแหละคือคือตั้งแต่ต้นเรื่องนะคะพี่น้องคะในเมื่อได้ลั่นวาจาไว้แบบนั้นแล้วเราก็รู้กันว่าว่าการที่ทำงานตรงนี้โอเคอาจจะมีการโอนเงินทาง เป็นทางไปมูลนิธิก็ว่าไปแต่คราวนี้สิ่งที่เราติดตามอยู่ก็คือทนายกลุ่มแรกมีการเข้ามาช่วยนี่ก็คืออาจจะช่วยโดยได้เงินน้อยเอาเงินน้อยหรือฟรีนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะแต่ตามมัญญาทนายเองแล้วเขาจะใช้ว่า ว่าความให้ฟรีมันเป็นไปไม่ได้มันก็ผิดมัญญาทนายอย่างที่เรารู้กันฉะนั้นก็คือในสิ่งที่เรารู้เรารู้นี่ก็คือสิ่งที่ บอกว่าทนายกลุ่มเดิมเอาเงินน้อยนั่นแหละค่ะพี่น้องขาค่าใช้จ่ายน้อยประมาณแล้วก็เพราะว่าเห็นใจซึ่งกันและกันก่อนหน้านั้นนะคะพี่น้องคะแต่พอตอนระยะหลังมาก็มีการถอนทนายโดยที่ต่างคนต่างอาจจะช็อกถือว่าช็อกกันแล้วกันแต่พอต่อต่อมาก็มีการ ไปยื่นเมื่อวันที่ยี่สิบที่ผ่านมาก่อนหน้านั้นก็มีการไปยื่นแล้วก็ทางศาลเองก็บอกว่าให้ทางจำเลยไปแนบทนายใหม่ไป ไปแต่งตั้งทนายใหม่ถึงจะมีการถอดถอนได้เพราะว่ามันแค่ถอดถอนทางโซเชียลมีเดียเท่านั้นเองนั่นคือสิ่งที่เราตามกันอยู่แต่พอมาระยะหลังเนี่ยเมื่อวันที่สิบเอ็ดที่ผ่านมาก็เห็นบอกว่าทางจำเลย เดินย่องเงียบไปที่ศาลแล้วก็คิดว่าไปแต่งตั้งทนายนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะไปตั้งทนายใหม่นี่แหละค่ะพี่น้องค่ะแต่วันนี้มีข่าวออกมาก็บอกว่าการที่ไปรอบนั้นแล้วก็มีไปอีกรอบสองวันนี้พอไปวันนี้ก็เหมือนกับว่ามีข่าวออกมาทางเพจดังก็บอกว่ามีการไปเจาะข่าวออกมาบอกว่าไปแต่งตั้งทนายเฉพาะให้มิสเตอร์ชัยพลก็คือจำเลยที่หนึ่งเท่านั้นแต่ไม่ได้แต่งตั้งให้เป็นจำเลยที่สองนั่นก็หมายถึงว่าอัตโนมัติล่ะค่ะพี่น้องขาถ้าในเมื่อกลุ่มแรกทนายแรกที่ รับว่าความให้พูดง่ายๆแต่ถ้าสมมติว่ามีการถอนแล้วเผอิญคนที่เป็นลูกความไปเจาะจงว่าต้องการถอนทนายเฉพาะจำเลยที่หนึ่งแล้วก็ส่วนจำเลยที่สองนี่ก็มันอัตโนมัติล่ะค่ะพี่น้องคะมันจะต้องเป็นการที่จำเลยที่สองยังใช้บริการของทนายกลุ่มแรกอยู่ทนายต่อเต่านั่นแหละค่ะพี่น้องคะนั่นคือสิ่งที่เรามองว่าถ้าเป็นการที่แนะนำจากทางทนายใหม่สมมุติว่ามิสเตอร์ชัยพลมีการแต่งตั้งทนายใหม่ทนายหน่อยมีการแนะนำแบบนี้อาจจะมองว่า เหตุการณ์นี้มันเป็นคดีดงคดีดังอะไรอย่างไรทนายเดียวคนเดียวอาจจะเอาไม่อยู่นั่นนั่นคืออาจจะมองว่าเป็นความคิดของทนายเราก็ไม่รู้นะคะพี่น้องคะแต่สิ่งที่เรามองก็คือถ้าเราเป็นทนายที่มือโปรอย่างที่เรารู้กันมันก็คงจะไม่น่าจะใช้ทนายเยอะแยะมากมายข้อคดีนี้มันเป็นคดีในโซเชียลมีเดียอยู่แล้วเข้ามาก็คือรับเต็มๆเลยทำเต็มๆเลยมันก็น่าจะโอเคอยู่แต่ทำไมถึงเป็นแบบนั้นอาจจะเป็นแผนของทางจำเลยที่หนึ่งเองหรือไม่ก็อาจจะมีการจงใจหรืออาจจะมีการลอยแพใครอะไรอย่างไรหรือเปล่านั่นแหละค่ะพี่น้องคะเหตุการณ์นี้มาดามหน่อยมองว่ามันเป็นนัยยะนัยยะอะไรก็นัยยะก็หมายถึงว่ากับการที่เอ๊ะทำไมมีการยื้อยุดฉุดกระชากหรือไม่ก็มีการดึงเวลาประวิงเวลาหรือเปล่าเพราะว่าอย่างที่บอกวันแปดมีนาเนี่ยมันจะถึงมีการนัดพร้อมที่มีการนัดพร้อมครั้งที่สองถ้าเหตุการณ์แต่งตั้งทนายใหม่โอเคจำเลยที่หนึ่งตามที่เป็นข่าว แต่งตั้งทนายใหม่เป็นเฉพาะจำเลยที่หนึ่งก็คือมิสเตอร์สายพลเท่านั้น แต่ถ้าจำเลยที่สองไม่มีการแต่งตั้งแน่นอนทนายทั้งสองฝ่ายสองคนนี้จะต้องยังทำงานทนายเดิมยังต้องทำงานอยู่ แล้วก็ยังต้องมีการเราก็ไม่รู้แหละค่ะพี่น้องคะเหตุการณ์นี้มันก็น่าติดตามน่าขยายนะคะพี่น้องคะถ้ามันเป็นตามที่เพจดังเพจใหญ่เขามีการโพสต์ลงสื่อสาธารณะเนี่ยว่าโอเคมีการแต่งตั้งทนายแต่แต่งตั้งเฉพาะทนายให้จำเลยที่หนึ่งเท่านั้นก็คือมิสเตอร์สายพลไปแต่งตั้งทนายเฉพาะตนเท่านั้นแล้วก็ไม่เอาไม่ได้แต่งตั้งทนายให้จำเลยนั่นคือเป็นแผนหรือเปล่ามาเหนือเมฆหรือเปล่าในสิ่งที่เราไม่คาดคิดมันก็เป็นไปได้นั่นคือสิ่งที่ต้องจับตามองค่ะพี่น้องคะว่าจะเป็นอะไรอย่างไรแต่ที่แน่ๆอาจจะไม่มีการออกมาเปิดเผยหรืออะไรยังไงก็ต้องรอแปดมีนาหรือเปล่าเราไม่รู้แต่สิ่งที่ น่าติดตามนี่ก็คือเออมาเหนือเมฆนะในส่วนที่บางทีเราก็ไม่คาดไม่คิดถึงเราสังคมก็แค่รออยู่ว่ากับการที่ไปแต่งตั้งทนายใหม่นี่จะเป็นใครอะไรทั้งนั้นแต่ไม่มีใครมาคาดคิดว่าถ้าเป็นตามที่เพจเขาโพสต์นี่นะคะพี่น้องคะไม่มีใครมานั่งคิดว่าแต่งตั้งทนายใหม่เฉพาะจำเลยที่หนึ่งเท่านั้นส่วนจำเลยที่สองก็คงอัตโนมัติละค่ะยังใช้บริการทนายเดิมอยู่นั่นก็คือสิ่งที่น่าจับตามองค่ะพี่น้องคะมันก็เออเป็นการที่มีข่าวเป็นข่าวแบบนี้ถ้าเป็นจริงก็มาเหนือเมฆนะแผนสูงนะจงใจหรือเปล่าหรือก็ลอยแพหรือไม่ก็มีนัยยะอะไรหรือเปล่าก็อย่างที่บอกจำเลยไม่ธรรมดาล่ะค่ะพี่น้องคะหรือไม่ก็เป็นการการแนะนำจากทนายใหม่หรือเปล่าเราไม่รู้นะคะพี่น้องคะอันนี้เราก็รอติดตามดูถ้ามีอะไรคืบหน้าเราจะมาพูดคุยให้ฟังอีกทีหนึ่งนะคะพี่น้องคะขอบคุณทุกเสียงทุกสายทุกกำลังใจที่ติดตามสวัสดีค่ะ